แฟนละครดวงใจปาฏิหาริย์มาชมภาพหวานนี้พร้อมกันก่อนค่ะ ดูแล้วน่าจะเป็นฉากธรรมดาของหนุ่มศรรามและกบสุวนันท์ใช่ไหมคะ แต่เบื้องหลังไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ
อุ้ย
บอกแล้วว่าระวังโขก
ให้หนังสือเลย อ๋อช้าอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ตบเข้ามาช้าๆนะ
ดึงนะ
ดึงแล้ว <laughs> ทำไมไม่ไปวะดึงแล้วทำไมไม่มาวะ
ว่าพี่ดึงมาว่ะหนูก็ไม่รู้ว่าพี่ดึง
แล้วดึงมาขี้โป๊ไปทีแล้ว
ปล่อยนะ พี่ขอโทษเอาใหม่มาช้าๆกว่านี้
จะหัวเขามาโขกจมูกผมหัวผมไปโขกจมูกเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ กว่าจะได้เทคนั้นก็โอ้โหนานเหมือนกัน <laughs> มึนฮะมึน
ปล่อยนะ
ติดตามชมฉากทรหดฉากนี้ของทั้งคู่ได้ในดวงใจปาฏิหาริย์คืนนี้นะคะ
เข้ามาเบาๆดิ